ตื่นมาใส่บาตรกันค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เตรียมมาใส่บาตรนะคะ เดี๋ยวพระจะเดินมาตรงกลางทางนะคะ กลางหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวจะไปรอนะคะ ไปรอพระอยู่ตรงนั้นนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็มีขนมด้วยนะคะ มีขนมมีของหวาน มีผัดคะน้า นี่ค่ะ ไก่กำลังขันเลย ตื่นมารับพลังงานบวกแต่เช้านะคะ เงียบสงบมากๆเลยค่ะ ต่างจังหวัด อากาศดีเงียบมากๆเลย อืมค่ะท่านใกล้จะเดินมาถึงแล้วนะคะ อีกแป๊บเดียวค่ะ โล่งมากเลยค่ะ ถนนโล่งมากๆเลย ในหมู่บ้านนะคะ จะเป็นสี่แยกตรงนี้ สี่แยกไปบ้านออยทางโน้นนะคะ แล้วก็ทางนี้ก็พระท่านจะเดินกลับวัดนะคะ ตรงนี้ค่ะ เงียบมากๆ สงบมากๆเลยค่ะ เป็นต่างจังหวัดนะคะนี่ ต่างจังหวัดก็จะบรรยากาศยามเช้าก็ประมาณนี้ค่ะ เงียบไม่มีคนนะคะ แต่เช้านะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะออกไปทำงานนะคะ ไปออกทำงานกัน ก็จะตื่นมาใส่บาตรเป็นช่วงจังหวะที่ออยว่างนะคะ ถ้าออยได้ว่างออยก็จะตื่นมาใส่นะคะ อาจจะไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ทุกวัน แต่ก็พยายามที่จะใส่ทุกวันนะคะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวพระท่านเดินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวออยจะใส่บาตรแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมก่อนนะคะ จะมีขันโตกค่ะ จะใช้จะใช้ขันโตกนะคะ เพราะว่าเออไม่อย่างนั้นเนี่ยจะติดพื้นเลย เราต้องต้องใช้ขันโตกมาวางของแบบนี้นะคะ เวลาพระท่านมาก็จะได้ใส่สะดวก พระท่านเดินมาแล้วนะคะหนึ่งกำลังใส่อยู่นะคะ ไก่ขัน เสียงไก่ขันยามเช้านะคะ เพราะมากๆเลยพระเดินกลับวัดแล้วนะคะ ทางนี้ทางสะดวกมากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ เสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกรวดน้ำกันนะคะ ใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านกันนะคะ เราก็ไปทำกิจวัตรอื่นต่อนะคะ กลับบ้านแล้วค่ะ มีช้างด้วยนะคะ มีช้างน้อย ช้างน้อยจะมีลูกบอลด้วยนะคะ นี่ ปกติแล้วลูกบอลหายบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามี <laughs> คนมาขโมยนะคะ เห็นลูกบอลมันน่ารักเนาะ เขาก็เลยขโมย <laughs> ค่ะ เดี๋ยวออยกลับบ้านแล้วนะคะ